สวัสดีค่ะ Nui Natta มาเดินตอนเช้าๆนะคะ Ascension การ Ascension นะคะ ก็ถึงช่วงสุดท้ายแล้ว ทุกคนก็ต้องอดทนนะคะ นี่คือการทดสอบนะคะ ว่าเรามุ่งมั่นแค่ไหนเราใจเราจิตเราอยู่ที่เราหรือเปล่า หรือว่าเราถูกดึงดูดให้ไปติดตามข่าวนอก คือนอกตัวเรานะคะ เราอยู่กับเราหรือเปล่า เราอยู่กับตัวเราหรือเปล่า ตัวเราที่แท้จริงก็คือในตัว higher self ของเราที่ให้ความจริงนะคะ สัญชาตญาณเรานะคะ ถ้าเราเงียบเราก็จะได้ยินเสียงกระซิบบอก ช่วงนี้พลังงานก็เยอะนะคะ การอลหม่านข่าวก็ออกมาเยอะ เหมือนตอนที่มีโรคระบาดอะไรแบบนั้นนะคะ คือช่วงนั้นถ้าถ้าทรัมป์ออกมาแถลงการเยอะข่าวข่าวหลักเนี่ยประโคมข่าวเยอะๆเนี่ยแสดงว่าพลังงานเยอะนะคะ เขากำลังจะดึงพลังงานออกไปจากทุกคน เพื่อให้ไปติดตามข่าวแบบนั้น แต่ว่าถ้าเรารู้นะคะ เราก็มุ่งมั่นในในตัวเรานะคะ โฟกัสที่ที่ความต้องการของเราช่วงอาทิตย์ที่ผ่านมานะคะ ตอนนี้อนุก็ยังก็คือเหมือนกับว่าพลังงานเนี่ยมันคือปวดเมื่อยไปหมดนะคะ แต่ว่าเราก็ฝึกสมาธิแล้วก็ฝึกโฟกัสที่ตัวเรานะคะ เราทำให้ดีที่สุด เพราะว่านี่คือการทดลองนะคะ ว่าเราเราถูกเลือกมา เราถูกคือแบบว่าเขาพลังงานเนี่ยมันก็จะวนไปเรื่อยๆนะคะ พลังงานนะคะ โอ้โห ดอกไม้สวยอะพลังงานมันจะวนเหมือนน้ำวนนะคะ แต่อีกหน่อยมันจะเป็นเส้นตรง แต่ตอนนี้มันกำลังวนเป็นน้ำวนอยู่ ถ้าเราถูกดึงลงไปเนี่ย เราก็จะเสียหลักนะคะ เราจะต้องอ่ารอคือแบบลอยไปกับลอยไปกับในอากาศลอยไปกับน้ำลอยกับไปพลังงานนะคะลอยไป แต่อย่าเอ่ออย่ากดดันมากนะคะ คือแบบทำคือทำอะไรที่เรามีความสุขอะแต่อย่าถูกดึงดูดให้ไปติดตามเอ่ออีกด้านหนึ่งอีกฝ่ายหนึ่งนะคะ โอเคค่ะอนุก็มาย้ำเตือนนะคะ พลังงานเยอะทำอะไรที่เรามีความสุข แต่ไม่จำเป็นจะต้องติดตามข่าว ฟังเพลง เล่นกับ สัตว์เลี้ยง เล่นกับครอบครัว คือมีความสุขกับครอบครัว หรือไม่ก็เนี่ยอย่างอย่างไอ้นุ้ยนะออกมาเดินนะคะ ออกนั่งใต้ต้นไม้อ่ะไอ้นุ้ยก็ออกมานั่งใน เปล หน้าบ้านใต้ต้นไม้นะคะ แล้วก็อ่านหนังสือแล้วก็ฟัง สารคดีฟังหนังสือที่ให้ความ สุขกับเรานะคะทำอะไรก็ได้ที่เรามีความสุข โอเคค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ